สวัสดีครับ พบกันในเกม Path of Exile นะฮะ กับ Bad Gamer Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับไซออนเหมือนเดิมนะฮะ สายถึกทนหน้าด้านนะฮะ ก็วันนี้จะมาลง map เจ็ดสิบ อ่า วิธีการเก็บเลเวลในช่วงเลเวลแปดสิบนะฮะ ตอนนี้ผมเลเวลแปดสิบแล้ว โอเคนะครับ ก็ skill และชุดเกมที่ใช้ยังเหมือนเดิมนะฮะ ในการเก็บเลเวลก็คือเน้นไปทางสะท้อนนะครับ แล้วก็มี skill หากินอย่าง skill เนี่ยฮะ skill เลเวลหนึ่งที่ผมใช้มาตั้งแต่นู่นนะฮะ ตั้งแต่เก็บเลเวลมาเลเวลแรก ของยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ โอเค map ที่เราจะลงกันก็เป็น map เลเวลเจ็ดสิบนะฮะ Underground Sea Map นะครับ <laughs> ยังไม่กล้าทำเป็น map สีทองหรอกครับ เพราะว่าก็เราเร็วคนเดียวนะฮะ ตัวคนเดียวไปคนเดียวตลอด โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยว่า ทดสอบดูว่าจะเป็นไงบ้าง ยาวไป บอกก่อนเลยนะครับว่าก่อนที่จะเข้า map เก็บเรื่องพวกนี้เราต้องทำ resist ให้ได้เกิน เจ็ดสิบห้า ก่อนนะฮะ โดยที่ตัวผมนั้น resist เกินไปเยอะพอสมควร เพราะว่าใส่ของ resist มาเต็มอัตรานะฮะ แต่ว่าเหมือนไฟ resist ผมเนี่ยจะเยอะเกินไป โดยมาจากรองเท้าอันเนี้ยมันบวก resist ถึง ห้าสิบสี่ เลยนะครับ ผมว่าจะเปลี่ยนอยู่ว่าจะลด resist ของไฟว่ามันเยอะเกินไป แล้วก็จะให้อยากหาอะไรที่มันบวกเลือดเยอะกว่านี้ เพราะว่าเลือดผมก็น้อยพอสมควรนะฮะสามอย่างครับ buff เหมือนเดิม อ่า Head of Ad อ่า Head แล้วก็ Temper Shield นะฮะ ไปกันนะครับ จะรอดไหมเนี่ย มาคนเดียวใน map เจ็ดสิบ อ่ามาถึงก็หลงทางเลยเลยครับ ยืนให้มันตี ต้องทำอะไร เจ็ดสิบนะครับ ผมเริ่มต้นมาที่ยี่สิบเจ็ดนะ นี่ฮะข้อดีของสายถึกคุณไม่ต้องโฮมเลือดอะไรเลย ไปยาวๆนะฮะ อยากได้ขวานใหม่จัง โซเทเกอร์ ถ้าได้ Soul Taker นี่คุณสามารถเร่ง ดี พี เอส ขึ้นมาอีกแล้วก็ skill คุณก็จะ แรงขึ้นเร็วขึ้นนะฮะ ขออาวุธดีกว่าราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองเหรียญห้า Soul Taker เลเวลเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะ ผมว่าน่าจะเป็นขวานมือเดียวที่ดีสุดนะ Soul Taker นะฮะเซิร์ฟ Thai ผม ต้องน่าจะหามาครอบครองนะ ก็พยายามหาให้ได้ <laughs> ถ้าได้ก็โอเคไปนะครับ เพื่อความเร็วผมมายืนให้มันตีนะ ดูฮะเลือดผมแทบไม่ลดเลย อ๋อพอดีลดเอาสักเกือบตาย สงสัยเจอธาตุพิษหรือเปล่าฮะเพราะว่าเคออสผมติดลบเลยทีเดียวเชียว ไม่ได้ใส่ของกันธาตุพิษเลย ลบเลยนะฮะ มาลงระดับ map เจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ยจะคิดว่าแรงและคุณจริงนะคุณจะรอดปลอดภัยนะเพราะว่า monster มันแรงมาก ต้องหาของป้องกันตัวมาบ้างนะครับ ผมครึ่งหลอด สีทองนะถ้าไม่ติดออก เราใส่โคนดูอย่างเดียวนะฮะดูดเข้ามา จังหวะดูดก็ต้องระวังนะฮะเดี๋ยวดูดเข้ามามอนเตอร์ตบเราตายกันหมดดูดเยอะเกินไป ดูแล้วแบบสวย ในส่วนใหญ่มอนเตอร์แบบนี้จะเป็นธาตุน้ำเยอะนะ เราโชคดีอย่างแม่งกันธาตุน้ำได้ ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะคือเนี่ย เนาะ เด้งจังเลยใครเอามาเล่นเกมตอนนี้วะโทษทีนะครับผมลืมปิด offline Steam ไม่รู้ว่าผมจะมาลงเสียเปอร์เล่นหรือว่า จะมาลงเพิ่มเปอร์ตัวเองนะฮะเพราะว่าหลังจากเลเวลประมาณหกสิบเจ็ดสิบไป เวลาผมตายเนี่ยเยอะมาก เพราะว่าเก็บมา วันมาตายเยอะ นี่นะเหตุผลที่ไม่ยอมอัพเวลสักที พอมาได้สักสี่สิบห้าสิบเปอร์ตายไปก็ลดทีละสิบเปอร์ผมเนี้ย นี่เพชรผมไม่น้อยนะครับเพชรเก้าพันหกถือว่าเยอะพอสมควรแต่โดน monster ครับตบตีหน้าหักเลย อืมไหนวะเนี่ยใกล้ถึงบอสแล้วครับ ดูว่าจะได้กี่เปอร์นะฮะสำหรับบอสดันที่แล้ว กะว่าห้าเปอร์ก็โอเคแล้วนะ สำหรับดันหนึ่ง ไม่ได้หวังของนะครับหวัง อัพเวลดีกว่า ว่าเวลผมไม่ขยับมานานพอสมควรละ น่าใช้นะวาลไซโคน ผมลงทุนซื้อเลยนะวาลไซโคนผมหาไม่ได้สักที ก็ราคาอยู่ที่ประมาณที่ผมซื้อมารู้สึกจะสิบ ซี นะผมตอนผิดสิบ ซี ราคา ก็ ไม่แพงนะฮะน่าจะมีเข้ากล่อง สำหรับสายประชิดนะฮะที่มี ดี พี เอส สูงแล้วก็มี damage สูงมาดูว่าหน้านี่เป็นบอสหรือเปล่านะไม่ใช่นะ เอาอยากกลัวทำไมนะฮะ ตัดเข้าไปไม่มีอะไรหรอก <laughs> โอเคครับ map เจ็ดสิบก็ไม่มีมากครับมีแค่นี้แหละ ก็เก็บเวลไปยี่สิบเอ็ดเปอร์ตอนแรกผมได้มายี่สิบแปดเปอร์นะก็ได้มาทั้งหมด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการเก็บเลเวลในครั้งนี้ ครั้งที่แล้วผมติดค้างเรื่อง passive เนาะ passive ของไซออนสาย Block นะผมก็อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมเน้นไปทางไหนบ้างหลักๆเลยครับคุณต้องมี Block เนี่ยเห็นไหมผมอัพไปทาง Block ซะเยอะ passive ที่ผมจุดจุดที่ผมจะจบออกไปก็คือ Block ครั้งนั้นนะฮะ นี่มาทางนี้แล้วก็ keystone ผมคือ Iron Reflex นะฮะคือว่า Iron Reflex เนี่ยคือมันจะนำ ค่าหลบหลีกของคุณเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเกราะ นะฮะ แล้วก็ผมมาทางนี้เห็นไหมเกราะ ก็บวก อ่าบวก mana อีกแปดนะครับให้คุณ Block ได้ แล้วก็มาทาง INT อีกสามสิบนะครับเพราะว่าผม ตัวละครมัน INT น้อยครับผมไม่ได้ใส่ของมาทาง INT ด้วยเพื่อเราที่เราใส่ของให้มันดีขึ้นได้เนี่ยเราต้อง มีค่า status ที่ สมดุลกันอ่าในในเมื่อผมไม่มี INT passive ผมก็ต้องมาหนักที่ทาง INT บ้างนะฮะ นี่ก็ไปทางเห็นไหมฮะเลือด แล้วก็ regen นะครับ keystone อีกอันหนึ่งผมเอาเนี่ยเห็นไหมฮะก็คือ คุณจะไม่ stun นะฮะอันนี้ ก็มาทาง อ่า regen เลือดนะครับ แล้วก็ all element resist สิบห้า นะฮะ เพื่อที่จะได้หนักของไปทางอื่นบ้าง คือคุณไม่ต้องใส่ของ resist อย่างเดียว ส่วนนี้ก็บวก physical attack แล้วก็ strength อีกยี่สิบนะฮะ แล้วก็เลือดกับเกราะ สำคัญคือคุณต้องถึกนะฮะเล่นสายนี้ อ่า อย่างนี้ keystone ที่ผมใช้หนึ่งคือ คุณจะไม่ติด critical strike เลยฟันยังไงก็ไม่ติดนะฮะ แต่ว่าข้อดีของมันคือคุณจะฟันไม่มิดเหมือนกัน อ่า keystone เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของสาย melee ที่ว่าตีแรงๆอีกที่ไม่สนใจ critical นะฮะ คือสนใจแต่ตีอย่างเดียวคุณจะตีไม่มิดเลย แต่ว่าคุณจะไม่ติด critical เลย นี่คือข้อดีข้อเสียของมัน อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมมาลงที่ int สามสิบนะ สังเกตดู int เล็กๆเนี่ยผมจะไม่ลงนะ ผมจะลงจุดใหญ่ๆอย่างเงี้ย คือจะลง int ไป เสีย passive หนึ่ง point แต่ว่าคุณสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการใส่ของคุณได้อีก อันนี้ก็เน้นไปที่ Block นะฮะเหมือนเดิมนะครับ หลักๆ passive ของผมจะเน้นที่ Block เลือด แล้วก็มีการตีนิดๆหน่อยๆนะฮะ คือเน้นไปทาง อ่าเนี่ยฮะ เน้นไปตีนิดหน่อย เพิ่ม damage กับขวานอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ในคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ Duelist Flicker Strike ทีนึง เพราะเห็นมีคนถามกันเข้ามาพอสมควรว่า พี่ Flicker